คันเร่งเงียบ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับอาร์ม ชายหนุ่มที่เพิ่งได้งานใหม่ในเมือง และจำเป็นต้องมีมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้เดินทาง เขาเจอประกาศขาย Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า สีดำคันหนึ่ง ในราคาที่ถูกจนน่าตกใจ เจ้าของเก่าอ้างว่าแค่ต้องการรีบขายเพราะจะย้ายไปต่างประเทศ เมื่ออาร์มไปรับรถที่ตรอกมืดๆแห่งหนึ่ง ตัวรถดูใหม่เอี่ยมไร้ที่ติ แต่สิ่งที่แปลกคือ เจ้าของคนเก่าไม่ยอมแตะต้องรถเลยแม้แต่น้อย และรีบยื่นกุญแจให้พร้อมรับเงินสดไปอย่างรวดเร็ว คืนแรกที่ได้รถมา อาร์มขี่มันไปกินข้าว และรู้สึกถึงความเย็นเยือกผิดปกติที่แผ่นหลังตลอดเวลา ทั้งที่เป็นคืนฤดูร้อนจัด เขาลองบิดคันเร่ง แต่มอเตอร์ไซค์กลับมีเสียงเครื่องยนต์ที่เบาจนเกือบไม่ได้ยิน เหมือนกำลังเล่นด้วยพลังงานอื่นที่ไม่ใช่แค่เชื้อเพลิง เช้าวันรุ่งขึ้น อาร์มตื่นมาพบว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ได้จอดอยู่ที่เดิม แต่มันจอดอยู่กลางบ้าน และมีรอยโคลนเต็มล้อเหมือนเพิ่งถูกขี่มาอย่างหนัก ทั้งที่เขาแน่ใจว่าได้ล็อกประตูบ้านไว้แล้ว ในคืนที่สอง ขณะที่อาร์มกำลังนอนหลับ เขาได้ยินเสียงแผ่วเบาจากโรงรถ มันคือเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ที่เบาเหมือนกระซิบ และตามมาด้วยเสียงเบรกที่ลากยาว เหมือนกำลังพยายามหยุดบางอย่างอย่างบ้าคลั่ง อาร์มรีบวิ่งไปที่ประตูโรงรถ แต่เมื่อเปิดออกไป มอเตอร์ไซค์ก็จอดนิ่งสนิทอยู่ที่เดิม สิ่งที่น่าขนลุกคือ บนเบาะหลังของมันมีรอยนั่งเปียกๆเป็นรูปคน และมีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงจางๆลอยมา คืนสุดท้าย อาร์มตัดสินใจจอดรถไว้หน้าบ้านแล้วล็อกล้อไว้อย่างแน่นหนา เขานอนไม่หลับและมองผ่านหน้าต่างออกมา ในเวลาตีสองครึ่ง เขาก็เห็นมอเตอร์ไซค์คันนั้นกำลังเคลื่อนที่ มันค่อยๆ ขยับไปข้างหน้าทีละนิด ทั้งที่ขาตั้งยังลงอยู่ และล้อถูกล็อกไว้ ทันใดนั้นเอง มอเตอร์ไซค์ก็ล้มลง เสียงแคร่งดังสนั่น และไฟหน้าก็ส่องไปที่กำแพงบ้านข้างๆ บนกำแพงนั้นมีรอยขีดเขียนจางๆ ด้วยเลือดที่แห้งกรัง ข้อความสั้นๆ เขียนไว้ว่า ฉันยังไม่ถึงที่หมาย อาร์มขายมอเตอร์ไซค์คันนั้นทิ้งในวันรุ่งขึ้น ในราคาที่ถูกกว่าที่ซื้อมาเสียอีก แต่เขารู้ดีว่าต่อให้รถคันนั้นเปลี่ยนมือไปแล้ว เสียงคันเร่งเงียบๆนั้น จะยังคงแล่นอยู่บนถนนในยามค่ำคืน เพื่อตามหาจุดหมายที่ผู้ขี่คนก่อนยังไปไม่ถึง